ดีตอนเช้าๆ จ้า มื้อนี้ยายโสก็สิพาไปเข้าป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้อง คิดฮอดป่าจ้ะ คิดฮอดป่า พุ้นแม่นอีหยังอยู่ทางหลังพี้ เตรียมแนวไปกิน เตรียมน้ำ เตรียมใน เตรียมกาแฟพี่น้อง คันยามบ่อยาก คันยามบ่อยากจั่งซี้บ่อยากห่อดอกพี่น้อง หิวข้าวพุ้นละ ยามหิวพุ้นละ ยามหิวพุ้นละ กินหยังก็แซ่บ ยามจั่งซี้เพิ่นบ่อยากห่อดอก คันยามท้องอิ่มเนาะ <laughs> บัดทีนี้ก็เลยเตรียมไปจ้ะ อยากบ่อยากก็เตรียมไป เวลาหิวมาจั่งซี้มัน ห้วย ขาสั่นพุ้นเด้พี่น้อง ขาสั่นพุ้นเด้ บ่มีเหื่อมีแฮงเด้ คันยามเฮาเข้าป่าเนาะ พี่ลาวว่าสิพาไป 2 โมงจ้ะ ไปแต่เช้าแหน่มื้อนี้ ตอนนี้ก็ใกล้สิพอ 2 โมงแล้วจ้ะพี่น้อง มา มา มาเข้าป่าเลยจ้า วันนี้มาป่าก้อนหินเด้อพี่น้อง ป่าก้อนหินซื่อเนาะ <laughs> ตั้งป่าเอาเองจ้ะ มุมใดหลายคุณพี่ เออ ไปเทื่อละมุม เทื่อละมุมก่อน จ้า ไปมุมนั่นละก่อน
เอามาถิ่มรถ ใส่รถ
เออ เอาจักว่าผู้ละ 20 โลก็พอละเฮามื้อเนี่ย <laughs> บ่แน่บ่นอนเด้อ พี่น้อง พ้อเห็ดเหลืองเลยจ้า เห็ดมันปู บุ้ย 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 ปาทีโท บักโม่ บักแตง สวยสวยสวย นั่น เข้ามากับพ้อแหกหมานเลย พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ป๊าด สั่นโสบโลบอยู่จ้ะ สั่นโสบโลบอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายโสเก็บกล่อง งามแฮง งามแฮง เก็บเอา เก็บเอา ลูกพี่ว่า โอ้ย ตาย โทษขออภัย สั่น เห็นเห็ดหลายละสั่นจ้า มือตำกล้องตำแก้งไปทั่ว พุ้นน่ะ ป๊าด งามแท้ ออกคือเป็นเปียนจ้า โอ้ย สวยสวย พุ้นอีกดอกหนึ่ง นั่น ยุงกัดแม่นบ่ ค่อยๆ เก็บไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ค่อยๆ เก็บไป มีเวลาหลายมื้อนี้ พุ้นน่ะ จุ่มเดียวพี่น้อง จุ่มเดียวจ้ะ เดี๋ยวยายโสขออนุญาตตัดขาจ้ะ จุ่มเดียวพี่ พี่น้อง เห็ดปีกนกจ้ะ เห็ดปีกนกบ่พี่ ดอกลายๆ นี่แม่นบ่ เห็ดปีกนกมีแต่ดอกใหญ่ๆ กินได้เด้อจ้ะ กินได้ กินได้ เห็ดอันนี้ หมู่คนกินน่ะมักมักเด้นี่ เห็ดอันนี้ พุ้นน่ะ บางพีลาวเก็บงอมๆ อยู่พุ้นน่ะ หลายอยู่แม่นบ่ พอได้อยู่แม่นบ่ เบิ่งบรรยากาศป่าจ้ะ บรรยากาศป่าไปเรื่อยๆ เห็ดดำเลยจ้ะพี่น้อง เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้า พอได้ พอได้ ขาใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้อันนั้นคักเนาะ กำลังอ่อนๆ อยู่จ้ะ บ่ทันได้อันใหญ่เต็มที่ว่าซั่นเถาะ แต่ก็ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ส่ำนี่ก็ได้เนาะ ได้อยู่ ได้อยู่ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งจ้ะ น้อยก็เก็บไปตามน้อยแหล้วเนาะ มีป่าน้อยป่าใหญ่จ้ะ เก็บเห็ดนี่ ขายาวก็เอา ดอกงามงาม ได้ ได้ จุ่มนี่ จุ่มบักใหญ่ เอาเดียว พอได้จ้ะ พอได้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้ย ดึงเอา เอานี่ไหม แต่ขายาวๆ พี่น้อง ขาเหลืองๆ สวยๆ เลย ปนป้าปน นี่ก็ค่อยงัด ค่อยแกะเอาจ้ะพี่น้อง อุ้ย ขาหลุดซ้ำ จุ่มนี่พี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ จุ่มใหญ่ๆ โอ้ย พี่น้อง ออกอยู่หม่องเป็นแปน จั่งซี้ก็เก็บง่ายอยู่จ้ะ บ่ค่อยมีฝุ่น พี่น้อง เกิดอยู่หม่องแปนๆ แหม ประทับใจอีกแล้ว ประทับใจอีกแล้วจ้า เบิ่งเนี่ย นี่ เบิ่งเนี่ย ดอกเพิ่นสีแห้งๆ จักหน่อยจ้ะ แต่ว่าก็ใส่ได้จ้ะ ใส่ได้ เหง้าเพิ่นยังดีๆ อยู่เนาะ จั่งซี้เฮาก็เก็บเลยจ้ะ เก็บเลย พุ้นน่ะ โอ้ย เหง้านี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ กำหนึ่งเอาโลดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เหง้าเดียว นี่ล่ะ คันออกก็ออกแบบนี้แหละจ้ะ เหง้าบักใหญ่ ต้นใหญ่ๆ มีแต่เหง้าใหญ่ๆ นี่กันเนาะ ป่าแปนๆ หาง่ายๆ จ้ะ มันจ้ะพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องเก็บเห็ด ตื่นตั้งแต่เช้าๆ พุ้นน่ะ ยายโสก็เลยเป็นหลายอยู่ ป่วงนำเห็ดเนาะ โอ้ย เบิ่งเนี่ย ได้ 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 ผลงาน ผลงาน ออกจากป่านี่แล้วจ้า ไปป่าใหม่ โอ้ย เต็มกระถางเลยพุ้นน่ะ ธิดาอยู่ทางไหนเนาะบาดนี่
นี่เด้
ใส่
เนี่ย
ไป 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 เมียบ้านเฮาบาดนี่
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every